สวัสดียามเย็นอีกคลิปครับ ยังอยู่ที่โรงลำไยจอมทองนะครับจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่หรือลำพูนก็ไม่แน่ใจครับตรงนี้ วันนี้น่าจะได้ขึ้นครับ เพราะว่าเราต่อคันนี้นี่ ต่ออีซูคันนี้รถของน้องปื้ม อันนี้คันนี้ใกล้เต็มละคันแรก เราจอดคันที่สอง คันที่สองแล้วคันนี้เป็นคันที่สาม สี่ร้อยสี่เป็นคันที่สาม ลงใหญ่โตมโหฬารเท่านี้ โอ้ถึงด้านหน้าเลยลำไยลูกค้าชาวสวนจะมาอยู่ด้านหน้าเลยครับ หน้านู่นเลย ที่นี่ทำลำไยอบแห้งเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะพามาดูเตาลำไยอบแห้งครับนี่ครับ เตาลำไยอบแห้งใหญ่โตมโหฬาร ตัวนี้น่าจะเป็นตัวร่อน ร่อนเบอร์ลำไยนะ ร่อนก็ออกมาเป็นเบอร์นี่แหละรางรางข้างล่างแหละ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ตามนี้นะครับร่อนลงมา ตอนอบแห้งเสร็จ เครื่องอบ ใช้ฟืนนะใช้ฟืนใน ทำความร้อน ดูแผงควบคุม แผงควบคุมก็นี่เลยแต่ไม่ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ไม่รู้เรื่องอะไรมากมายไม่รู้ นี่เตาความร้อนครับดูดความร้อนมาที่นี่ ฟืนก็ดังตรงนี้เลยเนี่ยจุดตรงนี้เลย จุดตรงนี้ความร้อนขึ้นมา อู้ อบเสร็จแห้งแล้วคงจะขึ้นตรงนี้ครับเนาะขึ้นตรงนี้แล้วก็ มาคัดเกรด คัดเกรดก็ลงในรางช่องเมื่อกี้ ลงใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นอันนี้เป็นห้องเย็นเก็บ ลำไยตอนอบเสร็จแต่ยังไม่ได้ขึ้น ลงลำไยลงนี่โอเคครับเวลาขึ้นแล้วปุ๊บนี่ อุณหภูมิจะขึ้นจะลงง่ายเพราะว่าเขาเอาไว้ห้องเย็นก่อน พอขึ้นปุ๊บเขาก็ตักมาใส่ตู้เรา ห้องเย็นอยู่เนี่ยครับผนังสีขาว สี่ร้อยสี่คันบวย
เราก็ถามก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีใช้อะไรหมดแล้วก็ถามไม่ได้ น้องก็จริงมีครอบครัวไปแล้วอะ
นี่เท่าแก่ครับเท่าแก่สี่ร้อยสี่ นอนสบายเลยคิวบวย
นี่เยอะใช่ไหมครับพี่เลยสบายอ่ะ
อ่าสบายใจเลยใช่ไหม
นี่เยอะใช่ไหมเลยสบาย
อ่านอนสบายเลยฮะไม่เดือดไม่ร้อนครับนี่
เสียม
รถก็ขัดบัลเลอร์เลย เสียเอกนอนสบายสอง เท่าแก่ใหญ่นะครับเนี่ยอ่า เดี๋ยวใคร ว่างไม่มีรถขับนี่ปีหน้า ติดต่อติดต่อมาได้นะครับเนี่ยเผื่อมีรถให้ขับ ใช้แต่รถยุโรปทั้งนั้นเลยครับตัวรถเขา คันนี้คันนี้ ที่เหลือลูกน้องขับหมดเลย คันนี้วันนี้ไม่แน่ครับน่าจะได้ออก จะให้รู้นะครับว่าเนี่ยคันนี้ใครขับ นี่ นี่คนขับนี่เห็นไหมนี่สองคนครับนี่นี่คนหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยไอ้ไอ้เจ๊ขับรถเก่งนี่คนหนึ่งนี่นี่คนขับ ไอ้เห็นแต่ ร้อนเลยร้อนมากเลย ออกซื่อหน่อยออกซื่อหน่อย โอ้นี่ครับคนขับนี่นะครับเนี่ยนี่นี่คนขับคู่คู่นะครับแพ็คคู่นะครับเนี่ย ครับ ครับ ครับเห็นแต่ผู้ชายขับรถนี่สองคนนี่เลยนะครับขับขับคันนี้นี่ครับ แอเสื้อ เจ๊เสื้อเขียวนี่เดี๋ยวรออีกคันครับรถยังทำไม่เสร็จนี่ ขับคันนี้เลย เชื่อไหม ผู้หญิงก็ขับรถเก่งนะครับอืม เต็มแล้วครับคืนนี้น่าจะได้ออก อุ้ยสี่โมงเย็นกับจะห้าโมงยังร้อนขนาดนี้เนาะ เอาเจ๊ย้ายทำไมมาทำไมนี่ทำไมทำไมไปนู่นอ่ะมันนู่นมันเย็นกว่านะผมว่า นู่นเย็นกว่า เอานู่นไม่มีปลั๊กเหรอครับ อ๋อ นี่ครับนี่ นี่คนขับทั้ง สองคนเลยนะครับเนี่ย โอ้ ตัวระบายความร้อนของเอกทำดีอะ เออทำดี โอ้ตัวนี้สวยครับ เห็นเสกบอกว่าทำอยู่แถวงาวนะครับอ่าใครติดตามคลิปก็ดูครับจะอยู่ก่อนถึงครัวเดชาครับ ไอ้สามแยกที่เราลงเขามาแล้วสามแยกไฟแดงเลี้ยวขวามาจะอยู่ซ้ายมือ ไม้สักรถนะครับสวยนี่
เก้าไว้เก้าไปอาทิตย์ที่เราไปดูนะนะเก้าไป
ไอ้ครับนี่ เพื่อนๆนะครับที่ใครดูคลิป นี่ไม้สักล้วนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
อ่ามีทุกรุ่นนะครับ
เจาะรูให้พร้อมมีทุกรุ่นอิสุฮีโน่อะไรมีหมด
อ่า อ่าเขาวาดไปหมดละ
ใช่ครับ
อ่าสวยอ่ะนึกว่ากระดาษมาดูใกล้ๆโอ้โหสวยอ่ะ
ไม่ใช่ไม้สัก
เออ อย่างนี้นี่ต้องได้เอาออกไหมไม่ต้อง
นะ
วิ่งเลย
คือถ้ามันไม่เราเราไม่เราไม่เกะกะตาเราเราก็คือวิ่งเลย
วิ่งวิ่งก็ได้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับต้นรูเนี่ยเราจะเจาะตรงไหนก็ได้
อ๋อ
คือเขาจะที่เขาทำไว้เขาจะยังไม่ได้เจาะรูพอวัดกระจกเราเสร็จปุ๊บโอเคเข้ารูป
เออเออ เออ
เขาก็ใช้เราเลือกว่าเราจะให้เจาะรูตรงไหน
อ๋อ
จะเจาะหน้าเจาะกลาง
โอ้ ราคาสี่ร้อยห้าสิบไม่อาจด้วยโอ
เจาะท้ายได้หมดเลย ใช่
้ อ่าใครดูคลิปก็ไปทำครับก่อนถึงปัวเดชาซ้ายมือครับขาขึ้นมาจากกรุงเทพ
มีทุกรุ่นนะครับมีคนมีแบบทำได้ทุกรุ่น
อยู่แถวงาวครับมีทุกรุ่นเลยน้องว่าก็เพิ่งรู้ครับผมเพิ่งรู้ สวยสวย อ่ะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หน่อย นี่ครับ นี่ขับคันนี้เลยนะครับคันยาวๆนี่เลยผู้หญิงขับ ผมก็เพิ่งรู้จักเขานี่แหละครับ เจ๊รถหัวลากนี่ขับยากไหมครับ ฮะขับยากไหม ถามหน่อยขับยากหรือเปล่า
ไม่ยาก
ไม่ยากเลยเอาขับมากี่ปีแล้วครับรถบรรทุกเนี่ย
จะถามเรื่องอายุ
ไม่ไม่ไม่ขับรถครับขับรถมากี่ปีแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ ประมาณพี่ประมาณยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ครับ
ก็ประมาณยี่สิบ
อ่าโอ้ขับมานานแล้ว เออ ถามแกแกขับรถพ่วงเอวอ่อนได้นะผมยังขับไม่ได้เลยครับเนี่ย นี่ อันนี้แกมารู้สึกว่าแกมาฝึกงานนู้นคนขับ คนขับจริงคนนู้นครับ แต่คนนี้คือรู้สึกว่ามาฝึกงานรอรถอยู่รถเดี๋ยวได้ โอ้เก่งครับ นี่คนขับตัวจริง แต่คนนี้รอรถอยู่รถกำลังทำอยู่คนเสื้อเขียวเนี่ยกำลังรอทำรถอยู่ รถน่าจะอืมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จนะจบรอบนี้น่าจะเสร็จอ่ะรถแก อ่ะ โอ้ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงขับรถอ่ะ เห็นครับขับรถอ่ะรถอะไรรถเล็กรถอะไรเยอะแต่ว่ารถบรรทุกแบบเนี้ยเห็นเห็นผู้หญิงขับนี่ไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยเจอ เสื้อเขียวนี่ฝึกงานครับ เที่ยวนี้ก็ลงไปเอารถ แต่นี่คนขับตัวจริงอย่างนี้เดี๋ยวเราถามที่อะไรถามถามเจ๊ก่อน ว่าเจ๊ แล้วเจ๊ล่ะเจ๊ขับมากี่ปีต้องขับก่อนผมแน่นอนขับรถมากี่ปีเนี่ย
สองสามสอง
โอ้โหสามสิบสอง
สองสามสอง
ขับรถเป็นสามสิบสองผมออกโรงเรียนสามหนึ่งหรือสามศูนย์จำไม่ได้ใช่ไหมสามหนึ่งหรือสามศูนย์ออกปหกอะจบปหกเนี่ย
ทำไมขับขี่ไปสองสามสองอ่ะ
โอ้โหนี่ครับสามสอง
ขับตั้งแต่อายุสิบแปดนะพี่
เหรออู้อันนี้อันนี้ขับสิบแปดคนนี้ขับสิบแปดอันนี้ขับสามสอง
ขับตั้งแต่จบปสอ่ะ
โล
เรียนจบก็ไม่ได้ทำงาน
โอ้งั้นขับก่อนผมอีกรถบรรทุกอ่ะใช่ครับ
อายุสิบแปดขับสิบล้อ
สิบแปดผมขับรถไถฟอร์ดอยู่บ้านอยู่เลยดันป่าอยู่แถวเชียงรายอยู่เลย
แปดขับสิบล้อ
โอ้บ้านถึงว่าครับอยู่ไหนอยู่นครปฐมอยู่นครปฐมทั้งคู่เลยเหรอครับ อยู่การโอ้ยดงรถบรรทุก
นี่เป็นคนนครปฐมแต่ก็ย้ายไปอยู่เมืองกาญรักเมืองกาญ
อ่า มัน มันเป็นแถวนั้นมันละแวกนั้นมันดงรถเนาะ ตอนผมขับเป็นผมเอาหัวลากเข้าบ้านเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นกันทั้งหมู่บ้านเป็นอะไรที่แปลกเจอแต่ถนนหลวง แต่ถ้าแถวนครปฐมเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่ว่าเนาะเออดงมันเนาะนครปฐมราชบุรี
บ่อดินบ่อทราย
เออบอดินบอซายรถบรรทุกเยอะ โอ้ขับรถมาเป็น
แล้วเริ่มแรกก็ เขียนอ้อย
อืมขับรถเป็นก่อนผมอีก โอ้ไม่ธรรมดาครับ ขับรถพ่วงเอวอ่อนได้เนี่ยโอ้โหสุดยอด <laughs> เอวอ่อนผมขับไม่ได้ครับผมถอยรถพ่วงนี่ผมต้องล็อกหาง ลงก็จะกว้างๆ ประมาณ หกโมงเย็นทุ่มครับลำไยจะเริ่มเข้า ลำไยชาวสวนกำลังเก็บอยู่ตอนนี้ อ่ะครับเดี๋ยว เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ